สวัสดีครับท่านจรัสดวงเกิดครับเครือข่ายประกันสังคมจังหวัดลำพูนของเรานะครับซึ่งในโอกาสนี้ได้มาร่วมรายการ Voice Radio Online SSO ลำพูนครับสวัสดีครับท่านมาติดต่ออะไรด้วยครับวันนี้ครับ
ครับวันนี้มีโอกาสได้นำเคส ขอรับสิทธิประโยชน์ของพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 ผู้เป็นนอนโรงพยาบาลนะครับ 2 รายมาส่งให้
ครับ
เพื่อดำเนินการนะครับ
ครับ
รับสิทธิประโยชน์ค่าชดเชยการขาดรายได้ที่ไปนอนโรงพยาบาลนะครับ
ครับ ครับ ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับทางสำนักงานประกันสังคมของเราก็มีเสื้อเครือข่ายประกันสังคมมอบให้แก่เครือข่ายประกันสังคมที่ปฏิบัติงานให้กับสำนักงานประกันสังคมครับ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมท่านทศพลกฤตวงศ์วิมานนะครับที่ท่านได้เห็นความสำคัญของเครือข่ายประกันสังคมโดยได้มอบเสื้อให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เครือข่ายที่ปฏิบัติงานนะครับกับผมนายจำรัสดวงเกิดนะครับ ตัวแทนเครือข่ายประกันสังคมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ขอประวารณาตัวเพื่อเป็นเครือข่ายที่ดีเป็นจิตอาสาช่วยเหลือ งานของสำนักงานประกันสังคมเพื่อให้แรงงานอิสระได้รับการคุ้มครองจากกองทุนประกันสังคม เป็นสวัสดิการอีกอย่างหนึ่งของพี่น้องแรงงานอิสระที่ได้รับจากภาครัฐโดยสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ดำเนินการจัดให้นะครับ